สวยไม่ตาย และรอดมาได้อย่างมีคุณภาพ
ถุงแกะยากจังเจ๊แกะให้หน่อยดิ
ผ่านมา ยี่สิบ ปี ทุกอย่างเหมือนเดิม
อันนี้โอ้
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
สวยว่าเจ๊ให้
เจ๊เอาเครื่องปรุงปะ
บ้านจนเหมือนเดิม
อ่านี่นี่
ป้ามาแก่ขึ้น แต่ก็จนเหมือนเดิม
มายี่สิบปี
ไอเฮียเจ้โตแล้วทำงานกันแล้ว แต่ทุกคนก็จนเหมือนเดิม
พูดไปผมถามทั้งวันสองร้อยไป
ดีที่สุด คือเดี๋ยวนี้เย็นตาโฟครบถุงตามจำนวนคน ไม่ต้องมาแบ่งกันกินเหมือนเมื่อก่อน แต่เกิดมาทั้งที ชีวิตมันต้องดีกว่านี้ป่าวะ ฉันจะต้องเป็นคนแรกของครอบครัวที่เป็นคนรวย
ทุกคน หนูจะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ป้า ป้าสวยขอโทษ สวยรู้ว่าบ้านเราไม่มีเงินป้า สวยไม่ไปแล้วก็ได้
อยากไปก็ต้องได้ไป เอาเงินนี้ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน
ถ้าพวกเรารวมกันส่งสวยเรียนได้อยู่แล้ว
ไปเรียนให้ได้ดี จบมาจะได้ทำงานดีๆ ไม่ต้องมาลำบากเหมือนพวกเฮียพวกเจ้
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
สวยจะตั้งใจเรียน ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
สวยมีเงินแค่ซื้อตั๋วเครื่องบินขาไป ไม่มีขากลับ ตอนนั้นก็ตั้งใจว่าจะรีบเรียนให้จบ จะได้กลับมาช่วยที่บ้าน แต่พอไปถึงที่นั่น ความคิดมันก็เปลี่ยนไป จากที่เคยอยากรีบเรียนให้จบ กลายเป็นว่าทำยังไงก็ได้ ให้เรียนจบช้าที่สุด
Hi, may I help you?
ยิ่งทำงานได้ ยิ่งปรับตัวได้ สวยก็คิดอยากอยู่ที่อังกฤษยาวๆไปเลย นานวันเข้าก็เลิกคิดเรื่องกลับบ้าน ลืมไปเลยว่ามีครอบครัวที่รอเราอยู่